สวัสดีครับ กลับมาพบกับใช้ S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องรถที่น่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ คลิปล่าสุดเนี่ยเราก็ได้พูดเรื่องราวเกี่ยวกับ BYD อย่างว่าง ยู เจ็ด นะครับ ซึ่งจุดสนใจของมันเนี่ยก็คือวิดีโอที่เผยแพร่บนเว่ยป๋อนะครับ สร้างกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลนะฮะ เรียกว่ามีปรมาจารย์กังฟูอย่างคุณวิงชุนนะฮะ เขายืนทรงตัวบนหลังคารถโดยใช้ขาเพียงข้างเดียวนะฮะ ที่เราเนี่ยเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับฟังไปแล้วนะฮะ เรียกว่าสร้างกระแสฮือฮาได้พอสมควรนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรายังมีอีกคันหนึ่งนะครับ จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะฮะ ซึ่งเป็นตระกูลอย่างว่างเหมือนกันนะฮะ โดยคันนี้เนี่ยเขาจะเป็นอย่างว่างที่เป็นรถยนต์ในแนวซุปเปอร์คาร์ของ BYD นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเจ้าอย่างว่าง ยู เก้า กันนะครับ ว่ามันมีดียังไงบ้างนะฮะ ถึงเป็นรถยนต์ระดับพรีเมียมของอย่างว่างนะฮะ รับรองว่าคุณสมบัติแล้วก็ฟังก์ชันฟีเจอร์ของมันเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปคร่าวๆให้ท่านผู้ชมฟังกันนะครับ โดยเจ้าอย่างว่าง ยู เก้า นะครับ คนจีนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะยกย่องให้คันนี้เนี่ยเป็นรถที่คุ้มค่ามากที่สุดของบรรดาซุปเปอร์คาร์นะครับ โดยเฉพาะรถยนต์ของจีนคันนี้เนี่ยมีเรื่องที่เรียกว่าเหลือจะเชื่อเหมือนกับทางด้าน BYD อย่างว่าง ยู เจ็ด อยู่หลายอย่างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะค่อยๆไล่เรียงให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ โดยเรื่องราวแรกๆเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่ามันไม่ใช่รถยนต์ที่แค่การโชว์พลังของรถยนต์ธรรมดานะครับ แต่เขาบอกว่ามันเป็นการปฏิวัติเทคโนโลยีนะฮะ เกี่ยวกับระบบการสั่นสะเทือนของรถยนต์ไฟฟ้าเลยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันมีคลิปวิดีโออันนึงนะฮะของ BYD ที่ทำออกมาเนี่ยโชว์ถึงศักยภาพของรถยนต์รุ่นนี้นะครับ รถยนต์ซุปเปอร์คาร์อย่างว่าง ยู เก้า เนี่ยเขาบอกว่าเขาขับรถนะฮะโดยไร้คนขับนะฮะ ท่านผู้ชมก็จะเห็นคลิปวิดีโอที่เราลงให้ดูนะฮะ ไม่มีคนขับนะครับ และกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆได้นะฮะ โอ้โห ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ สิ่งกีดขวางต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะดูน่ากลัวนะครับ เช่นเขาบอกว่ามันก็จะมีพวกหลุมบ่อต่างๆนะฮะ รวมถึงตะปูตอกถนนนะฮะ ซึ่งเรียกว่าถ้าโดนรถไปเนี่ยถึงขนาดยางระเบิดหรือว่าเสียการทรงตัวได้แน่นอนนะครับ โดยเจ้าอย่างว่าง ยู เก้า เนี่ยขับรถของมันนะฮะ โดยไม่มีคนขับรถนะฮะ โอ้โห เรียกว่าเห็นคลิปแล้วเหลือจะเชื่อเลยนะฮะ แล้วก็ขับรถถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ถือว่าไม่ได้มาเล่นๆแล้วนะฮะ อุปสรรคแรกคือต้องเจอหลุมบ่อกว้างยาวขนาดถึง สองจุดห้า เมตรนะฮะ แล้วเต็มไปด้วยน้ำ เมื่อรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้เนี่ยขับเข้าไปนะครับ ระบบการสั่นสะเทือนก็จะดันรถให้ลอยข้ามหลุมบ่อตรงนั้นนะฮะ โอ้โห เรียกว่าเหลือจะเชื่อเลยนะฮะ คนขับรถก็ไม่มี แล้วท่านผู้ชมเห็นหลุมตรงนั้นไหมฮะ ถ้าเกิดรถคันนี้เนี่ยลงไปในหลุมตรงนั้นนะฮะ เรียกว่าอาจจะพังยับเยินหรือว่าคว่ำหรือว่าระเบิดไฟไหม้ได้เลยนะฮะ แต่ว่าเจ้า byd อย่างว่าง ยู เก้า คันนี้นะฮะ ก็สามารถกระโดดข้ามหลุมบ่อดังกล่าวนะฮะ ที่มีความยาวมากกว่า หก เมตร ได้ซะอย่างนั้นเลยนะฮะ โอ้โห เรียกว่าเหลือจะเชื่อเลยนะฮะ สำหรับด่านแรกของเจ้าอย่างว่าง ยู เก้า คันนี้นะครับ ด่านต่อไปนะครับก็คือทุ่งที่เต็มไปด้วยตะปูตอกถนนนะฮะ ในสื่อนี้เขาบอกไว้แบบนี้นะ เขาบอกว่ามีความสูงประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตรนะฮะ เขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติรถยนต์คันนี้เนี่ยไม่สามารถทำได้อาจจะไปเหยียบตะปู จนทำให้ยางระเบิดเสียการทรงตัวรวมถึงไฟอาจจะลามไหม้ตัวรถก็ได้นะฮะ จากแรงระเบิดของยางนะครับ แต่ว่าด้วยระบบการสั่นสะเทือนของเจ้า ดี ซัส เอ็กซ์ ตรงนี้นะฮะ สามารถทำให้เจ้า ยู เก้า คันนี้เนี่ยกระโดดข้ามผ่านด่านตรงนี้ไปได้นะฮะ โอ้โห ด้วยระบบ เอ ดัส ของเขานะครับ ทำให้เจ้า byd คันนี้เนี่ยสามารถตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะฮะ แล้วก็สามารถกระโดดได้ทันท่วงทีนะฮะ แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติในกรณีที่ยางของเจ้า byd ยู เก้า คันนี้เนี่ยรั่วนะฮะ รถคันนี้ก็จะคล้ายๆกับเจ้า ยู เจ็ด นะฮะ ก็คือจะมีระบบช่วงล่างที่สามารถวิ่งได้แค่ สาม ล้อก็ทำได้นะฮะ เรียกว่าน่าทึ่งมากๆเลยนะครับ สำหรับรถยนต์คันนี้ของเจ้าอย่างว่าง ยู เก้า นะฮะ แล้วก็มีอีกด่านหนึ่งนะครับ ด่านสุดท้ายเนี่ยเขาพยายามที่จะโรยผงอันนั้นไว้นะฮะ ซึ่งความกว้างน่าจะกว้างที่สุดนะครับ แล้วก็เจ้า byd เนี่ยก็จะสามารถข้ามผ่านด่านสุดท้ายได้โดยที่ไม่มีละอองสีนะฮะ เลอะไปที่ตัวรถหรือว่ายางนะครับ ซึ่งก็ทำให้รถยนต์คันนี้เนี่ยสามารถพิสูจน์ได้แล้วว่าสามารถข้ามสิ่งกีดขวางผ่านได้ทั้ง สาม ด่านเลยนะฮะ โอ้โห เรียกว่าสร้างความตื่นตะลึงให้กับวงการรถยนต์โดยเฉพาะซุปเปอร์คาร์เป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าในระดับรถยนต์ซุปเปอร์คาร์เนี่ยไม่ค่อยมีคันไหนนะฮะที่สามารถกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้นะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยคือรถยนต์คันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถเกาะถนนมากนะฮะด้วยระบบช่วงล่างที่ชื่อว่า ดี ซัส เอ็กซ์ นะฮะ แล้วในกรณีที่ฉุกเฉินถึงขนาดยางแตกเนี่ยสามารถวิ่งประคองรถได้เพียงแค่ สาม ล้อ เจ้ารถรุ่นนี้ก็สามารถทำได้นะครับ เรียกว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ โดยเจ้าอย่างว่าง ยู เก้า คันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ราวๆ สองแสนสามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ราวๆอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด ล้านนั่นเองนะฮะ เขาบอกว่า ถือว่าเป็นซุปเปอร์คาร์ที่รูปร่างหน้าตาเนี่ยสวยนะฮะ บางมุมเนี่ยบางคนบอกว่าคล้ายๆกับแมคคลาเรนเลยนะฮะ แล้วก็มีการผลิตที่เป็นจำนวนมากออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มส่งมอบมาระยะหนึ่งแล้วด้วยนะครับ ซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยจะต่างจากซุปเปอร์คาร์รุ่นอื่นนะฮะ ส่วนใหญ่รถซุปเปอร์คาร์ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าจะใช้แบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะใช้แบตเตอรี่ แอล เอฟ พี นะครับอาจจะใช้เหตุผลที่ว่า แอล เอฟ พี เนี่ยเวลาที่ถูกกระแทกหรือว่าถูกชนเนี่ยมันจะปลอดภัยกับไฟไหม้มากกว่านะฮะ แล้วก็ระยะทางวิ่งเนี่ยสามารถทำได้ประมาณ สี่ร้อยหกสิบห้า กิโลนะฮะ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี นั่นเองนะครับ ฐานล้อคันนี้จะอยู่ราวๆ สองพันเก้าร้อย มิลลิเมตรนะฮะ แล้วก็น้ำหนักตัวรถจะอยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลนะฮะ บางคนบอกว่าน้ำหนักมันอาจจะสูงนิดนึงนะฮะ เนื่องจากเจ้าแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี นั่นเองนะครับส่วนการชาร์จของมันนะฮะ มีสถาปัตยกรรม แปดร้อย โวลต์นะฮะ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถแยกชาร์จด้วยปืน สอง กระบอกพร้อมกันนะฮะ คล้ายๆกับ BYD Denza แล้วก็ เอ็น เจ็ด นะครับ แล้วก็เทคโนโลยีนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าล้ำมากๆของ BYD นะครับโดยเจ้า BYD อย่างว่าง ยู เก้า นะครับ เคยไปทดสอบความเร็วในสนามเนอร์เบอร์กริงมานะฮะ ทำความเร็วได้ เจ็ด นาที สิบเจ็ด วินาทีนะครับ ซึ่งเรียกว่าเวลาของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับค่าตัวของมันเนี่ยราวๆ เจ็ดจุดแปด ล้านนะครับ แต่ก็มีชาวจีนบางคนเนี่ยก็ไปแซะรถรุ่นนี้ไว้นะครับ โดยเฉพาะคนจีนที่ชื่นชอบเจ้าเสี่ยวหมี่ เอส ยู เซเว่น รุ่น Ultra นะฮะ ที่เราเคยทำรีวิวไว้นะฮะ ก็จะมีฝั่งของเจ้าเสี่ยวหมี่เนี่ยทำเวลาไว้เพียงแค่ หก นาที สี่สิบหก วินาทีนะครับ เขาบอกว่าเสี่ยวหมี่เนี่ยทำเวลาดีกว่าเจ้า ยู เก้า เนี่ยถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ โดยเราจะมีคลิปวิดีโอจากคนจีนนะครับ คนนี้เนี่ยเขามีการทดสอบเสี่ยวหมี่ เอส ยู เซเว่น Ultra นะครับ แล้วก็ BYD อย่างว่าง ยู เก้า นะฮะ รวมถึง Bugatti Veyron นะครับ คือทั้ง สาม คันเนี่ยเอามาประจันกันนะครับ ในสนามปรากฏว่าเสี่ยวหมี่ เอส ยู เซเว่น เนี่ยกินขาดเลยนะฮะ ด้วยการออกตัวที่ค่อนข้างที่จะดูแล้วออกตัวได้เร็วมากๆนะฮะ แล้วก็ทิ้งขาดคู่แข่งอย่างอย่างว่าง ยู เก้า กับ Bugatti Veyron แบบขาดลอยเลยนะฮะ คนจีนเนี่ยก็ต่างไปอวยกับเจ้าเสี่ยวหมี่ เอส ยู เซเว่น มากๆเลยนะครับ ว่าทำไมเนี่ยสามารถทำความเร็วได้ขนาดนี้นะฮะ โดยเฉพาะค่าตัวของมันเนี่ยถือว่าน้อยกว่าทางด้าน BYD อย่างว่าง ยู เก้า มากเลยนะฮะ เขาบอกว่าอย่างว่าง ยู เก้า เนี่ยค่อนข้างที่จะเสียหน้าเลยนะฮะ ถ้าเอามาเปรียบเทียบกับเสี่ยวหมี่ เอส ยู เซเว่น นะครับ แต่ก็มีชาวจีนนักวิจารณ์บางคนนะครับ เขาก็บอกว่าความเป็นจริงเนี่ยเสี่ยวหมี่เขามีการปรับแต่งรถถือว่าเยอะนะฮะ ไม่ใช่เป็นรถธรรมชาติที่ส่งมอบลูกค้านะฮะ เรียกว่าในสนามแข่งเนี่ยมีการปรับเพิ่มค้ำหน้าค้ำหลังอะไรพวกนี้นะฮะ เราจะเห็นได้ว่าในคลิปวิดีโอเนี่ยเสริมค้ำเรียกว่าเยอะมากๆนะฮะ รวมถึงการนำเบาะในรถเนี่ยออกนะฮะ แล้วก็ การปรับเบรกอะไรพวกนี้นะเรียกว่ามีการปรับจูนปรับแต่งหลายอย่างไม่เหมือนกับรถ standard นั่นเองนะคนจีนบางคนนะฮะเขาก็พูดว่าเฮ้ยถ้าแน่จริงเนี่ยทำไมถึงไม่เอารถเดิมๆเนี่ยลงมาแข่งทางตรงกับเจ้าหยางว่าง ยู เก้า นะฮะก็เป็นการประทะฝีปากกันระหว่างรถสองรุ่นนี้นะฮะแต่ถ้าเอามาเปรียบเทียบกับ Bugatti Veyron นะฮะไม่ต้องพูดถึงนะครับรถคันนี้เนี่ยอยู่ที่ราวๆ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์นะครับถ้าตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ ห้าสิบ ล้านบาทนะฮะอันนี้ไม่รวมภาษีนะครับถือว่าราคาเนี่ยห่างกันเยอะนะระหว่างรถจีนกับทางรถยุโรปนะครับแล้วการประทะฝีปากของคนจีนเนี่ยยังไม่จบตรงนั้นนะก็ยังมีคนจีนบางคนนะยังบอกว่าเสี่ยวมี่เนี่ยคุ้มค่ามากกว่าทางด้านหยางหว่างเยอะนะครับแต่ว่าอย่างที่เราเล่าให้ฟังนะฮะว่าในเรื่องระบบของตัวรถเนี่ยมีคนจีนนักวิจารณ์นะฮะเขาก็บอกว่า รถเสี่ยวมี่เนี่ยมีการปรับแต่งอุปกรณ์ช่วงล่างรวมถึงการลดน้ำหนักของรถแล้วก็ระบบเบรกต่างๆนานานะฮะทำให้รถในการแข่งขันเนี่ยมันไม่ใช่รถเดิมๆนะทำให้เจ้าเสี่ยวมี่อาจจะชนะไปนะครับแต่ก็มีคนบางคนนะฮะก็พูดว่าเสี่ยวมี่เนี่ยเป็นรถที่ช่วงล่างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะเวลาขับขี่เนี่ยจะเห็นได้ว่าเสี่ยวมี่ เอส ยู เซเว่น Ultra เนี่ยมีการเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะฮะโดยเฉพาะทางโค้งนะครับก็เลยทำให้มีบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ต้องเร็วมากขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าฉันขอชัวร์เวลาเข้าโค้งดีกว่านะครับเพราะว่า byd รุ่นนี้เนี่ยจะใช้ระบบ ดี เอส ยู เอส Intelligent Body Control System นะพัฒนาภายใต้ระบบของ ดี เอส ยู เอส X นะครับที่โดดเด่นในการควบคุมการทรงตัวของตัวรถเต็มรูปแบบมากกว่านะฮะแล้ว byd รุ่นนี้เนี่ยก็ยังเสริมความมั่นใจด้านข้างโดยไม่ให้เกิดการดริฟต์นะครับหรือว่าการหมุนของตัวรถนั่นเองนะฮะเวลาเลี้ยวหักศอกนั่นก็แสดงให้เห็นแล้วนะฮะว่า byd รุ่นนี้เนี่ยเขาเน้นในเรื่องของการเกาะถนนนะฮะอย่างที่เราเคยทำคลิปให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติวิ่งสามล้อในกรณีที่ยางรั่วหนึ่งล้อเนี่ย byd รุ่นนี้ก็ยังวิ่งได้นะฮะซึ่งออปชันตรงนี้เนี่ยก็จะเหนือกว่าทางด้านเสี่ยวมี่นะฮะท่านผู้ชมก็เลือกเอานะครับว่าจะชอบทรงรถซุปเปอร์คาร์แบบเจ้าหยางหว่าง ยู เก้า นะฮะหรือว่าจะชอบรถที่ความเร็วจัดๆแบบ เอส ยู เซเว่น Ultra แต่ถ้าเราจะมามองถึงความเร็วของเจ้าหยางหว่าง ยู เก้า นะฮะพูดตามตรงว่ามันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับเพราะว่าถ้านับเวลาที่ต่ำกว่า เจ็ด นาที สิบเจ็ด วินาทีเนี่ยก็มีรถยนต์ที่เรียกว่าหลายรุ่นมากๆที่ทดสอบในเนอร์เบอร์กริงแล้วแพ้เจ้าหยางหว่าง byd นะฮะจะเห็นได้ว่าก็มีรถอย่าง Porsche ไนน์ วัน วัน Turbo S นะฮะหรือว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สี่ ซี เอส หรือว่า Porsche ไนน์ วัน วัน จี ที ทู อาร์ เอส นะฮะซึ่งเจ้า Porsche ไนน์ วัน วัน จี ที ทู เนี่ยก็ราคาราวๆประมาณ สิบ ล้านนะครับตรงนี้ก็ยังไม่รวมภาษีนะเห็นได้ว่ารถยุโรปหลายรุ่นที่ทดสอบในเนอร์เบอร์กริงก็พ่ายแพ้กับเจ้าหยางหว่าง ยู เก้า ถือว่าหลายคันเลยนะครับที่เราเนี่ยไปเก็บข้อมูลมาให้นะฮะ ส่วนออปชันที่น่าสนใจอื่นๆนะฮะของรถรุ่นนี้ก็มีการออกแบบประตูเปิดบนแบบปีกนกแบบผีเสื้อนะครับให้ความสวยงามดังผีเสื้อที่กำลังสยายปีกอันงดงามนะครับแล้วก็สามารถตั้งค่าคาร์บอนไฟเบอร์สปอยเลอร์นะครับแบบ Swan Neck Spoiler ที่สร้างแรงกดได้มากสูงสุดถึง สองร้อยแปดสิบ กิโลกรัมนะครับการตกแต่งห้องโดยสารด้วยแสงไฟสร้างบรรยากาศได้มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เฉดสีนะฮะ ช่วยเสริมสร้างบรรยากาศเพื่อมอบความรู้สึกสปอร์ตและสบายได้อย่างใจนะครับ เบาะนั่งรูปแบบสปอร์ตพร้อมการใช้งานแบบมัลติฟังก์ชันอาทิเบาะนวดเพื่อความผ่อนคลายปรับไฟฟ้าได้ถึง สิบสี่ ทิศทางเลยนะครับ แล้วก็มีการเสริมลำโพงรอบคันถึง สิบสอง ตำแหน่งนั่นเองนะฮะ เรียกว่าออปชันเนี่ยฮะไม่ต้องพูดถึงสำหรับรถจีนคันนี้นะครับ จัดเต็มแบบสุดๆเลยนะครับ แล้วก็แรงม้าของรถก็ราวๆ หนึ่งพันสามร้อย แรงม้านะฮะ โอ้โห เรียกว่าถ้าไปเปรียบเทียบกับพวกแลมบงแลมโบ ฮูลาแคนอะไรต่างๆนานานะฮะ ก็เรียกว่าเหนือกว่าแทบจะทุกค่ายของยุโรปอยู่แล้วนะครับ วันนี้เราก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ พอหอมปากหอมคอกับหยางหว่าง ยู เก้า นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับ อยากได้ซุปเปอร์คาร์คันนี้หรือไม่นะฮะ ไม่แน่ใจว่ากฎ เอฟ ที เอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมาใช้กับคันนี้ได้หรือเปล่านะฮะ แต่ว่าคันนี้ก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าภาษีใช้ได้แล้วก็นำเข้ามาไม่ได้แพงนะฮะ ถือว่าโคตรที่จะหล่อเลยนะสำหรับรูปร่างหน้าตาของซุปเปอร์คาร์คันนี้นะ โดยมีชาวจีนบางคนก็ถ่ายในบรรยากาศหลายๆมุมที่วิ่งในเมืองนะครับผู้คนก็ต่างมองรถรุ่นนี้อย่างไม่ละสายตาเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆอยากได้รถรุ่นนี้หรือไม่นะฮะ ถึงแม้ byd ก็กำลังเจอปัญหาเกี่ยวกับอะไหล่บ้างนะ แต่เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าเทคโนโลยีของ byd เนี่ย โอ้โห ทำแบบเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นออปชั่น ฟีเจอร์ การกระโดดของรถหรือการเกาะถนนที่เหนือกว่าซุปเปอร์คาร์ในแถบยุโรปเป็นอย่างมากเลยนะ เรียกว่าพอฟังจบคลิปนี้แล้วเนี่ย ค่ายญี่ปุ่นอย่าง Toyota อาจจะเหนื่อยแล้วก็ท้อในการที่จะนำรถมาแข่งขันกับเทคโนโลยีของ byd ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้เราก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเรามีข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสำหรับรถยนต์และเทคโนโลยี อี วี ไอ ซี อี Hybrid ก็จะนำมาฝากใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ